ป๊าด เตรียมของแต่เช้าเลยพี่น้อง จนว่าจักโมงแล้ว 9 โมงครึ่ง แพรวากะกรอกข้าวปุ้น กรอกข้าวปุ้น แล้วก็มาเฮ็ดเป็นชุด ใส่ผักใส่อันนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจั่งเอาน้ำยาเฮ็ดเป็นชุดก่อน
เอาน้ำยาใส่นี่เลย
เออ น้ำยาใส่ มันก็สิได้
น้ำยาไว้ใส่นี่
สิได้เป็นชุด นี่เห็นบ่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น 2 กิโล
บ้า 10 พุ้น
โอ้ เออ <laughs> ข่อยเห็นสองถาด ถาดละ 5 กิโล 10 กิโลครับผม นี่
ข้าวปุ้น 2 โล
แล้วก็น้ำยา เดี๋ยวแพรวากำลังตั้งหม้ออยู่พี่น้อง
เดือดแล้วบ่เบิ่งเลย
อู้ กะทิเดือดแล้วแม่ แพรวาเฮ็ดผู้เดียวแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้อง นี่ ตำกระชาย พวกตีนไก่ ตีนไก่ เลือด แล้วก็เนื้อไก่อีกไปใส่บุ อ๋อ นี่เนื้อไก่ นี่ใส่เนื้อไก่ด้วยกะทิ เอาแบบเข้มข้นเลยตามสูตรเฮาเลย เตรียมของแต่เช้าๆ พุ้น ตาหน่อยก็บ่ได้ซอยหยัง ซอยเอาลูกไว้ก่อน
ใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่านพี่น้อง นี่นะ เดี๋ยวสิเอาไปเพลก่อนพี่น้อง
ย่านบ่ทันเพลนี่แหละนี่
ย่านบ่ทันเพล ย่านบ่ทันเพล เดี๋ยวสิแต่งไปเพล ไปวัดก่อน นะ เดี๋ยวจั่งมันมามึง ตาหน่อยสิเก็บบรรยากาศให้มึง ทำขนมจีนหม้อใหญ่นะครับ เตรียมของเตรียมหยังก่อน ตาหน่อยไปเอานี่นี่ก่อนพี่น้อง นี่นี่กวน เอ้ย นี่นี่สินอน นี่ นี่ก็จัดเป็นชุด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 ไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอา เดี๋ยวจะมึงอีกครับ อ่ะ มามึงน้ำยา แพรวา ห้องจะนั่นพี่น้อง มึง อุ้ย เข้มข้นมาก บ่ทันเปื่อย บ่ทันนั่น อู้ สีสัน น้ำยากะทิเด้อพี่น้อง ปรุงรสแล้วบ่แม่ โอ้ ยัง เพิ่นยังบ่ทันปรุง ให้มันเดือดก่อน ตาหน่อยมาถ่ายมึงซื่อๆ พุ้นน่ะ แม่ หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สิตักใส่ถุง เฮ็ดเป็นชุดๆ ครับผม เข้มข้นมาก หายห่วง น้ำยากะทิไก่นะครับ ตั้งเตาถ่านตุนไปก่อนพุ้นน่ะ ถ่านแดงๆ เลย เอ้ย สุดยอดนะครับ น้ำบ่ทันได้อาบอยู่พี่น้อง
ย่านบ่ทันเพล
ข้าวก็บ่ทันได้กิน
ข้าวบ่ทันกิน พ่อหิวคือบ่พ่อ เดี๋ยวจักหน่อย
เดี๋ยวจะกิน
อดเอาเด้อพ่อ
ได้หลายชุดอยู่ดอกแม่ จักชุดแม่
ก๋วยเตี๋ยวมันบ่คู่กัน
เออ เฮ็ดข้าวปุ้นนี่ล่ะ มันยังคู่กันพี่น้อง แค่ว่าเฮ็ดอย่างดีเลยเด้ แบ่งผัก แบ่ง เฮ็ดเป็นชุดๆ นี่ ขนมจีนเพิ่นก็แบ่งใส่ถุง เห็นบ่ มา
เดี๋ยวไปสิกรอกน้ำยาใส่ถุง
กรอกน้ำยาใส่ถุงอีก น่ะ เฮ็ดให้วันเกิดแม่มะลิ เฮากะระลึกถึงเพิ่นเสมอแหละพี่น้อง อันใดที่คนอยู่เฮ็ดให้เพิ่นได้ เฮากะเฮ็ดให้ อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นหมดนั่นล่ะ นะแม่
เราสิได้บุญ เฮาก็ได้บุญ
เฮาก็ได้บุญ
เราสิได้ไปเกิดเป็นนาง คนร่ำคนรวย เนาะ เฮาเฮ็ด หมั่นเฮ็ดบุญให้ลาว เฮาก็ได้บุญ ลาวก็ได้บุญ
ก็เฮาก็สบายใจ คนเฮ็ดก็ได้สบายใจ
ยังยิ้มเปื่อยๆ อยู่มั้ง
ยิ้มอยู่หรืออยู่ในเฮือนบ่ <laughs> นั่งเล่น นั่งเล่นของเล่นอยู่หั่น
มื้อแลงก็ซื้อดอกไม้มาให้ลาว
ซื้อดอกไม้มาไหว้ลูก
ให้ลูกเรา มันมาไหว้ ให้ลูกเรา เฮาก็รำลึกถึง
นี่ละ คนอยู่ก็สู้ต่อไป ก็ได้แต่เฮ็ดบุญหาละ เดี๋ยวสิเอาไปวัดอยู่พี่น้อง เอาไปวัดแล้วก็จั่งสิ
แจก
แจก เขาเจ้าออกมาเอาเนาะ เดี๋ยวตาหน่อยเก็บบรรยากาศให้เบิ่งแล้วกัน อ่ะ พี่ได้หลายชุดเด้ แต่ว่าแต่งเป็นชุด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 พุ้นน่ะ อยู่ในกะละมังนี่บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง
10 โลเนาะ
10 โลเนาะ อ่ะ ไปก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้ มานอนกินนมเสย ฮะ มานอนกินนมเสย มื้อนี้บ่กวนเลยครับ ฮู้ว่ายุ่ง มื้อนี้คือบ่กวน ดีแท้ เอาเว้า กินข้าวปุ้นแต่เช้าเลยบ่
เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เว้าหยัง หยัง นอน แมม แมมนี่เด้
เอา
เออ เดี๋ยวพ่อกวย โอเค หันหัว หันหัวมาทางพี่ อีหล่าสิไปไส น้องเน่สิไปไส สิไปไส พวกนั้นรื้อของเล่นพี่น้อง <laughs> เล่นเมียแล้วก็เข้านอน นอน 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 นอนลูกนอน เดี๋ยวพ่อสิกวยเร็ว เร็วเร็ว อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ โอ้ย ตาย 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 บักส้มโอ บ่แม่นฟุตบอลเด้ นี่ โอ้ย ไปเตะ ไปเตะ เตะไม่ได้ เตะไม่ได้ ขาหักนั่นน่ะ โอ้ย เตะบ่นี่แม่เพิ่น โอ้ย ขาหักเด้นี่ เจ็บบ่ เจ็บบ่ โอ้ เตะ ครับผม หมู่มาเล่นนำ นี่ หมู่นี่นี่เด้นี่ <laughs> เอาไดโนเสาร์ให้ใหม่เล่นนำลูก ไดโนเสาร์อยู่ไส นี่ เอ้ย
ไม่เมา
ไม่เมา น้องใหม่เกิด น้องใหม่เกิดก่อนนี่นี่ เกิดก่อนนี่นี่ 3 เดือนนะ เอ๊ะ เอาของเล่นให้ใหม่เล่นด้วย เล่นเลยลูก เล่นเลย เล่นเต็มที่เลย เล่นเต็มที่เลยนะ เออ เล่นเลย บีบดูดิ มันดังหรือเปล่า กดดูดิ กดดูดิ เออ เล่นด้วยกัน นี่ไง เออ มันดังอยู่ นี่ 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 เออ <laughs> อุ้ย ปิง เลี้ยง เลี้ยง โอเคครับผม เออ ให้ใหม่ต่อด้วย เพื่อนเพิ่นครับผม
ต้องเอาผักลงก่อนไป แล้วก็ปรุงลงบัดนี้ ก็เอานี่ลง บ่เป็นหยัง
นี่พี่น้อง กรอกน้ำยา
คน
ไม่ไกลจะถุงไม่ไกล
ไล่ไปเลย
เอ้ยงวน
อายุเท่านี้
อย่าว่า
เนี่ยเป็นยังไงเลยสามตัวสามตัว
อย่าว่า
คนละชุดสองชุด เออ
ให้ลำลำรวย
ไอ้เนี่ยละสุดเลยก็ว่ามาหลายคนไม่ได้เอาไปกินเองหรอก
อันอย่า
ผู้ใดเนี่ย
ยายพ่องยายสา
แล้วกัน
ไม่ใช่สารไม่ใช่น้อยไม่ใช่ล้านไม่ใช่ลิ้นไม่ใช่นี่
เอาเดี๋ยวก่อน
ไล่ไป
มาก่อนเอาให้ผู้มาก่อนนี่
ไล่ไป
ผู้มาก่อนไหนเรามาตั้งแต่มาซอยข่อยพี่
อย่าว่าเฮ้าหวน
เดี๋ยว
อย่าถม
ฮะ
อย่าถมนี่
อ้าวยายนวลก็มาก่อนว่ามื้อนี้
สีเฮียนแล้ว
ก่อนตอนไป
ไม่ใช่น้อย
ยายน้อย
มาแล้ว
ยายสารอีกสาม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กิน
ไม่ใช่นี่วัน
น้อย
ไม่สี่ถุง
ไม่ใช่นี่วัน
ทางมันมายาก
เขาไม่ได้เอาไป
ฝากเพิ่นไปให้ เออ ทางมันมายากพี่น้อง
เอาไปให้
เออไม่ใช่นี่ล่มมันน่ะ
อืม
ยายม่วน
ไม่ใช่ล่มไม่ใช่น้อยไม่ใช่ม้วนไม่ใช่สารอะไรแม่เบิร์ด
เอาไปให้ข้าเจ้าโลด
เอาไปรวดเออ
คอยเดือเอาไปแจกให้
ยายนี่
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ล้าน
ไม่ใช่นาง
ไม่ใช่ล้านจะทัก
เดี๋ยวไล่มาก่อนเดี๋ยวจะคนเอาไล่ก่อนอย่าเพิ่ง
อันนี้ของเฮาครบแล้ว
อายุ
ยายนี่
ไม่ใช่อายุไม่ใช่นี่ไล่ไป
ยายล้าน
ยายลาน
ยายลิน
ยายลิน
เดี๋ยว
ยายน้อย
ยายน้อย
ยายโอบ
ยายโอบ
นี่ลม
ยายมายายบาดไม่แล้ว
นี่ลมนี่ลม
ก็นี่แหละนี่แหละ
เอาเอาเอา
เอาไหมเอาไหมครับมานับมานับมา
อันนี้ลมนะ
ซอยเฮาอย่างนี้สี่คน
ฮะมาช่วยแม่แจกเหรอ
เอาไปยังบอกว่าอายุอายุไม่ใช่มีมันนั่น
เอาไล่มาที่นี่ไปแน่มาไล่
อายุ
แจกทั้งซอยเลย
โนด
อ่ะพี่น้อง
ยายนี่ลม
บรรยากาศเนาะ
ยายลินยายโอบมา
ยายโอบมา
ไม่ใช่ล้าน
ยายล้าน
ยายลาน
ยายลี่
ไม่ใช่สาร
ยายสารยาย
ไม่ใช่น้อย
ยายน้อยผู้น้อยไหมผู้น้อยม่วนยายม่วนไหมเออกันนี่ละ
แปด
เออ
มีนั่งอย่าโอ้ยอย่าใบอย่าใบ
น่าจะท่ากันบอก
นั่นแหละนับแล้ว
นี่นี่
น่าจะนับอยู่
ไม่เอาไม่เอา
เป็นเก้าน่าจะ
โอ้ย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 
ไม่ใช่ผมน้ำได้ไป
นับแล้วโอ้ย
โอ้ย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 
หายก็หายมันเมื่อรอด
อี
จะได้บุญน้ำกันหลายๆตัวที่เหลือก็ยกหมอเด้อ
ได้จะหมอเป้า
ผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
ไหม
ผู้ใดเรื่องยัง
ไปก่อนพี่น้อง
เอากัน
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
เยซู
เฮ็ดบุญแค่ว่าไปเพ่นไปเพ่นแล้วเด้อครับ ผมแค่ว่าไปเพ่นแล้ว
ได้กระซ้างมันพอ
ไปเพ่นแล้วกลับมา
กินเองขอไปให้
กลับมาก็จังมาแจกเพิ่น
เออไปแจกเขาไม่ได้เอาไปกินเอง
ครับ
คู่กันบ้าล่ะ
บัวพี่ยังมี
ฝากแม่สุไปแจกคนในบ้านทางไปยากครับผม สวัสดีครับ
ผู้หญิงแม่แม่บ่
เพิ่นออกมาบ่
ให้
ก็คือสงวน
แม่เทพเพิ่นไปแจก ให้แม่เทพเพิ่นไปแจกเลย ไหนๆ ก็มาแล้ว
ข่อยรับรอง
มาไปยากมายาก
บ่รับรอง ข่อยได้ถึง มันหนทาง
มันหนทาง
ข่อยได้ถึงทุกคนเด้
เพราะว่า
บ่ฮักบ่ซัง ซังบ่ซังให้ได้เบิด บ่เป็น
ไปแล้ว สิไปหยัง
ไปไสลูก
โรงทานมันต้องให้ได้เบิด
แม่น
บ่ เว้ย
ไป เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
เอาอันนี้แม่จูสิถืออีก ไม้นั่งข้างหน้าป่ะ
นั่งกลาง
นั่งกลาง
ให้ยายทัว
ฮะ
ไปเลย เมื่อแล้วลูก
ไปไส
นู่นไปน้ำไปกิน
นี่ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
อิ่มบุญนำกัน
อิ่มบุญนำกันครับ
อิ่มบุญทั้งเถียงกัน
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ